พรีเมียร์ลีกเนี่ยถือเป็นลีกที่ปราบเซียนมากๆนะครับ มีนักเตะหลายคนที่เคยเก่งจากลีกอื่นๆเนี่ยแต่พอมาเล่นในพรีเมียร์ลีกกลับไม่สามารถฉายแววความเก่งออกมาได้ แต่ว่านี่คือ สี่ แข้งที่แจ้งเกิดในการประเดิมพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้จะมีใครบ้างไปติดตามในเกมเองละเลงข่าวครับ
อร่อยติดขอบชอบชอบกดไลค์ใช่กดแชร์กับอาหารยอดคุณ
เป็นที่รู้กันดีอยู่แล้วนะครับว่าพรีเมียร์ลีกเนี่ยขึ้นชื่อว่าเป็นลีกที่ปรับตัวได้ยากมากที่สุดจนบรรดานักเตะซูเปอร์สตาร์เอาชื่อมาทิ้งที่นี่กันนักต่อนักแล้วนะครับแต่ว่า สี่ คนที่เรากำลังจะพูดถึงต่อไปนี้ไม่ใช่อย่างนั้นนะครับเพราะพวกเขาเนี่ยประเดิมการเล่นบนเวทีพรีเมียร์ลีกอังกฤษในฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบสอง ได้อย่างน่าตื่นตาตื่นใจครับจริงอยู่นะครับว่าฤดูกาลนี้เนี่ยยังทำการแข่งขันไม่ถึงครึ่งทางดีแต่ถ้ายึดตามสำนวนที่ว่าเริ่มต้นดีมีชัยไปกว่าครึ่งนี่นะครับก็น่าจับตามองไม่น้อยเลยว่าแข้งเหล่านี้จะสามารถรักษาความคงเส้นคงวาของฟอร์มการเล่นไปได้จนจบฤดูกาลหรือเปล่าครับอยากรู้แล้วใช่ไหมครับว่ามีใครกันบ้างมาไปลุยพร้อมกันอ๋ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับคอลัมน์นี้เขียนโดยคุณเมตาโฟนะครับอ่าก็เป็นอีกหนึ่งคอลัมนิสต์ของเรานะครับเริ่มกันที่คนแรกเลยครับผมว่าคนคนนี้เข้าตาแฟนปืนเขาอย่างจังและผมเองเนี่ยก็ชื่นชอบเขาเหมือนกันครับเขาคนนั้นก็คือทาเคฮิโร่โทมิยาสุนั่นเองครับย้ำอีกครั้งนะครับนี่คือเหล่าแข้งที่เพิ่งจะย้ายมาพรีเมียร์ลีกนะโอเคนะนอกจากดีลของอารอนแรมเดลแล้วนะครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งการเซ็นสัญญาของอาร์เซนอลในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาซึ่งถูกตั้งคำถามมากมายว่าเฮ้ยใครวะเนี่ยไม่รู้จักตัว no name ดีลเพื่อการตลาดฝั่งเอเชียหรือเปล่าแต่ถ้าเราฟังจากเสียงของคนที่ติดตามกันโชซิราหลายคนนะครับยืนยันเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าเจ้าหนุ่มรายนี้เนี่ยนะครับเป็นของดีแดนประดิบขนาดแท้เพราะฟอร์มตอนอยู่กับโบโลญญาก็โดดเด่นใช่เล่นนะครับและจะมีความสารพัดประโยชน์สามารถเล่นได้หลากหลายตำแหน่งในแผงหลังสรีระร่างกายก็ไม่ธรรมดาครับถ้ารักษามาตรฐานของตัวเองและปรับตัวกับพรีเมียร์ลีกอังกฤษได้สำเร็จเนี่ยก็น่าจะเป็นจิ๊กซอว์ที่ทดแทนการขาดหายไปของเอ็กเตอร์เบเยรินในตำแหน่งแบ็คขวาได้อย่างไร้รอยต่อแน่นอนครับแน่นอนว่าโทมิสุคุงนะครับก็ไม่ปล่อยให้แฟนต้องคอยนานนะครับเพราะตั้งแต่ได้รับโอกาสลงเล่นให้กับอาร์เซนอลในเกมแรกตั้งแต่วันนั้นครับเจ้าตัวก็ยึดตำแหน่งแบ็คขวาตัวจริงของทีมมาโดยตลอดในช่วงเปิดฤดูกาลใหม่ๆนะครับอาร์เซนอลเนี่ยทดลองใช้ทั้งคาร์ลัมแชมเบอร์และเซดริกซัวเรสในตำแหน่งนี้ครับแต่ฟอร์มของทีมเนี่ยก็กลับย่ำแย่จนสุดท้ายตำแหน่งนี้เนี่ยมาลงตัวที่โทมิยาสุครับซึ่งเขาก็พาทีมเก็บคลีนชีทในลีกได้ถึงสองนัดติดหลังจากประเดิมสนามนะครับที่สำคัญนะครับในนัดแรกๆที่เขาลงเล่นเนี่ยยังไม่มีใครเลี้ยงบอลผ่านเจ้าตัวได้เลยอีกด้วยปฏิเสธไม่ได้เลยนะครับว่าภาพรวมของเจ้าตัวเนี่ยเข้าข่ายดูดีแล้วก็เป็นหนึ่งในคนที่ประเดิมการเล่นในพรีเมียร์ลีกได้อย่างสวยหรูจนเกินคาดครับด้วยจุดเด่นของความแข็งแกร่งเวลาเข้าปะทะนะครับรวมถึงการเล่นลูกกลางอากาศได้ดีมีวินัยในการเล่นสูงและอย่าลืมนะครับว่าเจ้าตัวเนี่ยยังสามารถพัฒนาต่อยอดได้อีกเยอะครับเพราะอายุอานามเนี่ยเพิ่งจะแค่ ยี่สิบสาม ปีเท่านั้นเพราะฉะนั้นดีลนี้ดูมีแววว่าจะคุ้มค่าเม็ดเงินจำนวน สิบหก ล้านปอนด์ที่อาร์เซนอลลงทุนไปได้แบบไม่ยากเลยแหละครับในอนาคตเห็นด้วยไหมครับเห็นด้วยลองคอมเมนต์เข้ามานะครับคนที่สองครับแม็กเวลล์คอร์เนตครับดาวเตะทีมชาติไอวอรี่โคสต์เก็บของโยกย้ายจากโอลิมปิกลียงมาเล่นในพรีเมียร์ลีกให้กับเบอร์ลี่นะครับโดยเซ็นสัญญายาวค้าแข้งในถิ่นเทิร์ฟมัวร์ถึง ห้า ปีก็จะใช้เวลาไม่นานครับในการสร้างชื่อให้เป็นที่รู้จักในหมู่แฟนบอลอังกฤษเพราะโชว์ฟอร์มได้อย่างร้อนแรงเหลือเกินครับในการเปิดตัวในพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับโดยในฤดูกาลนี้เนี่ยนะครับเจ้าตัวลงเล่นในลีกไปทั้งหมด สิบ นัดทำได้ ห้า ประตู ซึ่งก็ถือว่าเป็นเรื่องที่เซอร์ไพรส์แฟนบอลพอสมควรเลยนะครับ เพราะสมัยเจ้าตัวค้าแข้งอยู่กับโอลิมปิกลียงในฤดูกาลสุดท้ายเนี่ยเจ้าตัวถูกลดบทบาทจากแนวรุกและได้รับโอกาสเล่นตำแหน่งแบ็กซ้ายซะส่วนใหญ่ด้วยซ้ำก่อนที่จะกลับมาฉายแววในการเล่นเกมรุกเต็มสูบได้อย่างอันตรายมากๆครับกับเบิร์นลีย์ในฤดูกาลนี้ นอกจากจะมีความเร็วที่จัดจ้านแล้วเนี่ยเซนส์ในการเล่นเกมรุกของเจ้าตัวเนี่ยไม่ได้ลดลงแต่อย่างใดเลยครับอีกทั้งยังมีพัฒนาการอย่างก้าวกระโดดในเรื่องของเทคนิคการจบสกอร์ที่เฉียบคมซึ่งแผลงฤทธิ์ให้เห็นมาแล้วในหลายๆนัดนะไม่ว่าจะเป็นการวอลเล่ตามน้ำลูกโหม่งหรือว่าตัดเข้าในมาทำประตูถ้าว่าเขายังรักษามาตรฐานการเล่นแบบนี้ไปได้จนจบฤดูกาลเนี่ยนะครับนี่อาจจะกลายเป็นฤดูกาลที่เจ้าตัวยิงได้มากที่สุดในอาชีพการค้าแข้งเลยทีเดียวครับอีกคนหนึ่งที่โดดเด่นมากครับตีโน่ ลิฟราเมนโตครับเพชรเม็ดงามวัย สิบเก้า ปีจากศูนย์ฝึกคอปแฮมของเชลซีครับถูกเจียระไนให้เปล่งประกายได้อย่างสมบูรณ์แบบกับเซาท์แฮมป์ตันในฤดูกาลนี้ครับนี่คือดาวรุ่งที่น่าจับตามองมากที่สุดคนหนึ่งในอังกฤษณเวลานี้เลยก็ได้นะครับในฤดูกาลที่แล้วเนี่ยเจ้าตัวโชว์ฟอร์มขั้นเทพกับเชลซีชุด ยู ยี่สิบสาม โดยจาก ยี่สิบหก นัดที่ลงเล่นรวมทุกรายการนะครับเจ้าหนูตีโน่คนนี้เนี่ยกดไป สาม ประตูกับอีก สิบ แอสซิสต์จนได้รางวัลดาวรุ่งยอดเยี่ยมแห่งปีของสโมสรมาครองครับตามรอยแข้งรุ่นพี่อย่างเมสันเมาท์ริสเจมส์คอนเนอร์กาลาเกอร์หรือว่าบิลลี่กิมมัวร์แต่แม้ว่าฟอร์มจะร้อนแรงแค่ไหนเนี่ยนะครับสุดท้ายท้ายสุดเนี่ยนะครับมันก็มีพื้นที่เขาเล่นกับเชลซีครับสุดท้ายก็เลยย้ายมาค้าแข้งในถิ่นเซนต์แมรี่กับเซาท์แฮมป์ตันในฤดูกาลนี้ด้วยค่าตัวราวๆห้าล้านปอนด์ครับเพื่อเพิ่มโอกาสในการลงเล่นและพัฒนาการของตัวเองให้ดียิ่งขึ้นนะครับซึ่งในกรณีนี้คนที่เสียดายที่สุดคงจะหนีไม่พ้นแฟนๆของสิงห์บลูนั่นแหละครับเพราะว่าสุดท้ายแล้วเจ้าหนูตีโน่เนี่ยนะครับก็ต้องบอกว่าโชว์ฟอร์มกับเวทีสูงสุดอย่างพรีเมียร์ลีกอังกฤษได้ดีมากๆยึดตำแหน่งแบ็คขวาตัวจริงภายใต้การคุมทีมของราฟฮัสเซลฮูเทลได้ตั้งแต่เกมเปิดฤดูกาลนัดแรกเลยครับจนถึงตอนนี้เกมลีกผ่านไปแล้ว สิบหก นัดครับเจ้าหนูได้รับโอกาสลงเล่นเป็นตัวจริงทุกนัดครับโดยทำไป หนึ่ง ประตูเบียดเอารุ่นพี่อย่างคาร์วอลเกอร์ปีเตอร์หลุดไปเป็นตัวสำรองและท้ายที่สุดเนี่ยนะครับคาร์วอลเกอร์ปีเตอร์เนี่ยนอกจากเป็นสำรองแล้วเนี่ยโดนโยกไปเล่นทางกราบซ้ายด้วยเออก็ถือเป็นการบ่งบอกได้ดีนะครับถึงคุณภาพของลิฟราเมนโตลิฟราเมนโตถูกประเมินค่าไว้สูงมากนะครับจุดเด่นของการเติมเกมรุกของเขาเนี่ยมันยอดเยี่ยมและเพิ่มมิติในการขึ้นเกมทางกราบขวาให้กับทัพนักบุญในฤดูกาลนี้มากๆแม้กระทั่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยยังเคยโดนปั่นป่วนจนหัวหมุนมาแล้วนะครับกับการขึ้นเกมของลิฟราเมนโตหรือถ้าใครจำกันได้นะครับแข้งรุ่นพี่อย่างเบนชิเวลเนี่ยก็โดนเจ้าหนูรายนี้เล่นงานกันมาแล้วเหมือนกันในเกมที่เจอกันนะครับและหากฟอร์มการเล่นยังร้อนแรงทะลุประหลอดแบบนี้ต่อไปนะครับไม่แน่ว่าในอนาคตเราอาจได้เห็นเชลซีใช้ออปชั่นในการซื้อกลับมาค้าแข้งในถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์ก็เป็นได้ครับแฟนๆสิงห์บลูคิดยังไงกับลิฟาเมนโตครับลองคอมเมนต์มานะครับคนสุดท้ายครับเอมานูเอลเดนิสครับครั้งหนึ่งเคยถูกขนานนามว่าเป็นไนจีเรียนเนม่านะครับและเมื่อ สอง ปีก่อนเนี่ยเคยเล่นงานเรอัลมาดริดจนเกือบเจ๊งคาถิ่นซานติอาโกเบร์นาเบลมาแล้วในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับสมัยที่เจ้าตัวเนี่ยยังค้าแข้งอยู่กับคลับบรูชจนถึงปัจจุบันนะครับเชื่อว่ามีน้อยคนที่จะไม่รู้จักหัวหอกชาวไนจีเรียรายนี้อย่างแน่นอนโดยเฉพาะแฟนบอลอังกฤษนะครับเพราะว่าเจ้าตัวเนี่ยสถาปนาตัวเองเป็นหนึ่งในกองหน้าที่อันตรายที่สุดในพรีเมียร์ลีกอังกฤษในฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบสอง ไปแล้วล่ะครับและจะถูกวัตฟอร์ดดึงตัวจากคลับบรูชมาเสริมทัพในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับเพื่อให้ทีมสามารถแข็งแกร่งพอที่จะอยู่รอดในพรีเมียร์ลีกต่อไปเจ้าตัวก็สร้างความประทับใจให้กับแฟนๆตั้งแต่นัดแรกที่ลงสนามเลยนะครับด้วยการประเดิม หนึ่ง ประตูกับอีกหนึ่งแอสซิสต์พาทีมเอาชนะแอสตันวิลล่าไปด้วยสกอร์ สามต่อสอง หลังผ่านไปเกือบครึ่งทางของฤดูกาลนะครับเจ้าตัวได้รับโอกาสลงเล่นไปทั้งหมด สิบห้า นัดกดไปแล้วทั้งหมด เจ็ด ประตูครับกับอีก ห้า แอสซิสต์เป็นกำลังหลักในแนวรุกและมีอิทธิพลต่อการคุกคามกองหลังฝ่ายตรงข้ามมากๆมีความวูบวาบอันตรายทั้งจังหวะการเล่นกับบอลและการจบสกอร์ครับต้องยอมรับเลยนะครับว่าชั่วโมงนี้เนี่ยแข้งวัย ยี่สิบ สิบสี่ ปีรายนี้มาแรงเกินหน้าเกินตาใครในทัพแตนอาละวาดเลยทีเดียวครับ แอบบอกเลยนะครับว่าถ้าใครเล่น จี จี Live เนี่ยนะครับยังไงก็ควรดึงพ่อหนุ่มชาวไนจีเรียคนนี้เอาไว้หน่อยเพราะว่าค่าตัวถูกมากและฟอร์มแบบนี้มันจะมีเซอร์ไพรส์ดีๆตลอดเกือบทุกเกมนะครับเรียกว่าของมันต้องมีจริงน่าติดตามเหลือเกินนะครับว่าเมื่อถึงช่วงบทสรุปสุดท้ายในซีซั่นนี้จบลงเนี่ยเดนิสจะทำมาทั้งหมดกี่ประตูกับอีกกี่แอสซิสต์และพาทีมอยู่รอดจากการตกชั้นได้หรือไม่เพื่อนๆคิดยังไงกับเดนิสลองคอมเมนต์มานะครับนี่เป็นเพียงแค่สี่แข้งเท่านั้นครับผมเชื่อว่าหลายคนยังมีแข้งในใจที่รู้สึกว่าเพิ่งย้ายมาอยู่พรีเมียร์ลีกแล้วเออแจ้งเกิดได้ดีเนี่ยหลายต่อหลายคนใช่ไหมล่ะครับก็ลองคอมเมนต์แนะนำกันมาได้นะครับยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์ให้กำลังใจทีมงานให้กำลังใจเกมเองให้กำลังใจขอบสนามทุกคนนะครับอ่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ขอบสนามรวมถึงเกมเองเกมเองละเลงข่าวด้วยนะครับวันนี้เกมเองลาไปก่อนแล้ววันนี้เนื้อหาเบาๆไม่ต้องหนักมากเพราะปกติเนี่ยก็ทำแต่เรื่องหนักๆมาเยอะแล้ววันนี้เรามาแบบเปิดมิติใหม่ๆบ้างเอาคอนเทนต์อื่นๆบ้างเดี๋ยวจะโดนแบบขอบสนามแมนยูขอบสนามลิเวอร์พูลเยอะไปหน่อยนะครับก็เอาเป็นเวนี้แล้วกันยังไงก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ด้วยนะวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ
อร่อยติดขอบชอบชอบกดไลค์ใช่กดแชร์กับอาหารยอดคุณ